มา มาพอดีจะคลิปหนึ่งพี่น้อง วันนี้มาดูรถตัดอ้อยกัน รถตัดอ้อยเบื้องมุมสูง อันนี้เป็นเคส แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ เอส ของยี่ห้อเคสนะ อยู่กับรถสิบล้อแม่ลูก อันนี้เอาใส่เอาใส่อันนี้เอาใส่แม่ก่อน ใกล้เต็มแล้วละ บินเบื้องมุมสูง สูงคัก เพราะว่าบินต่ำๆบ่ได้สู้ลมบ่ได้ ต้องเอามุมสูงๆ แต่มันยังบ่คล่องบ่ได้ดอก หัดบินยังยังปรับมุมกล้องยังเหลือหน้าเหลือหลังอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าบินสูงๆสินิ่งกว่านะครับ สินิ่งกว่า นิ่งกว่าบินต่ำๆ เพราะว่าลม ลมบนมันสิบ่คือลมช่วงล่างๆ นี่เต็มเลย จักเพิ่นจอดพากันจอดเฮ็ดหยังบ่นี่ กำลัง กำลังเกลี่ย เกลี่ยหน้าเกลี่ยหลัง คือไล่เฉลี่ยอ้อยให้มันเท่าๆกัน สวัสดีทักทายไปถึงพี่น้องชาว YouTube นะ ช่องออมสินออนทัวร์ นี่แหละข้อเสียของการบินโดรน คือเสียงมันจะไม่มาด้วย เสียงมันจะอยู่ เสียงมันสิบ่มีเสียงมันต้องมาหาเอาเสียงใหม่มา มาบรรยายเสียงใส่ใหม่อีก เต็มเบิ่งพี่ ยังบ่เต็มเลย เจ้าอีกอยู่แล้วว่า มันโยกหน้าโยกหลังอยู่ ไปใส่ สิไปใส่รถเกี่ยวสิไปใส่ มันยังบ่เต็มเลยสิหนีไปใส่ เอาจั่งใด รถอิหยังปานแมงงอดพี่น้องเอ้ย รถตัวนั้นเห็นนั่น เห็นรถตัดอ้อยเพิ่นเบิ่งรถแมงงอด แมงงอดหรือแมงเม่า หรือแมงสกอร์เปียนแมงป่องนั่นล่ะ อืม ลักษณะแนวนั้นล่ะ หรือเขาเลียนแบบมาจากต้นก็บ่จัก เลียนแบบมาจากสกอร์เปียนนะ จากแมลงป่องนะ โยกหน้าโยกหลังบ่โดนไปตัดเอาใหม่ อืม อืม มันน่าสิมีเสียง มีเสียงรถพร้อมเนาะ เสียงรถตัด เสียงนี่พร้อมคือกันจั่งสิได้บรรยากาศในอันนี้ได้แต่เสียงคนเว้ากับเสียงนก กับเสียงนกเจี๊ยวจ้าวอยู่ ทนฟังเอาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ภาคมันก็จั่งซี้ล่ะ เราบรรยายบ่ได้บรรยายสด มันก็บรรยายในฟิล์ม ปานคือจั่งเรา จั่งเราถ่ายหนังแล้วเรามาบรรยายทีหลังนะ เฮ็ดหยังกันเกาะสองคันคันนั้นไปไสมาไสแต่เกาะ อันนี้คือสิเต็มแล้ว พอแล้ววันนี้แล้ว เออสิบล้อไปแล้ว ไปคอยขั้นลงมา ไปแรงบ่ได้เด้พี่น้องมันตัดร่อง ค่อยๆกระดึบกระดึบมา เบิ่งสิคือของเล่นนี่เนาะมันบ่จะว่าเบิ่งคันเบิ่งมุมสูงคือ ปานของเล่น ตัดร่องไปเลยเด้ นี่แหละข้อดีของการเอารถปลูกอ้อยมันก็ดีแนวนี้ดีแบบว่าคือรถเวลาเขาเขาไร่เขาหยังมันวิ่งตัดร่องได้บ่คือ บ่คือเอารถยกยกร่องปลูกเดะ ยกร่องปลูกนี่สิวิ่งตัดร่องสิบ่ได้เลยแหละต้องหาเหลี่ยมหาลายดีดี <coughs> ไปที่จอดอยู่มันหยังเนี่ยอันนี้ตัวลูกอันนี้ตัวแม่นี่กำลังวิ่งไปคือแม่อันตัวยาวๆนี่คือลูกมัน แต่ลูกสิยาวกว่าแม่เดะ ไปตัดร่องไปพี่ ไป อืมก็โดนก็นำบ่ทันเดะ อืมเอาไว้นำไป หัดเล่นใหม่นะพี่น้องหัดบินใหม่ยังไม่คล่องเท่าไหร่ มันยังนำรถบ่ทันอยู่ มันต้องมีเสียงรถพร้อมแหมเนาะออกจากไร่ เร่งค่อยเร่งแรงมันจั่งมันจั่งนั่น ใกล้ถึงใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ส่งถึงจุดหมายใกล้วิดใกล้วิดร่องอ้อยแล้ว ไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ขึ้นฝั่งแล้ว คันออกจากไร่ได้ก็แสดงว่าปลอดภัยเดะ ตัดร่องไปเลยแบบ กลับมาทางพี่กลับมาหารถเกี่ยวเรา ดูรถกระเช้าต่อมันตัดจากรถกระเช้าแล้วเอามาเทใส่ลูก ที่แรกผมถามว่าก็นึกว่าเอานึกว่านั่นเอาแม่กับลูกแก่แล่นอ้อมไปเลยมันบ่มันมันไม่ได้เดะคือว่ามันกลับรถยากแต่ว่ามันต้องมีรถกระเช้าคันน่ะคือรถพ่วง แล้วรถพ่วงเข้าแปลงนี่ต้องมีรถกระเช้าแบบนี้รถกระเช้าก็เป็นรถไถ รถไถอยู่ใส่กับกระเช้าเอามาเท บางทีก็ถามเขาเจ้าคือกันว่า คันเรารถกระเช้านี่จักกระเช้าจั่งเต็มประมาณประมาณห้ากระเช้าเขาเจ้าว่าห้ากระเช้ากระเช้าละประมาณละ ห้าตันมันก็สิได้ยี่สิบตันล่ะห้ากระเช้าเนาะกระเช้าละห้าตันเด้ เอาติดกับรถไถจอห์นเดียร์ ก็สิประมาณอั่นกระเช้านี่ ก็สิประมาณแปลงครึ่งเนาะเพราะว่ามาเมื่อกี้มาแต่ครึ่งหนึ่งเดะมาแต่ครึ่งแปลงมานี่ก็สิกลับมาอีกนี่ก็ ก็สิเต็มพอดี แถวครึ่งเอาง่ายง่ายซะแถวครึ่ง แถวอ้อยนะ เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามาเมื่อกี้จะ ตอนอยู่ครึ่งหนึ่งเดะ ถ้ามาฮอดมาฮอดนั่นก็สิสุดสุดแปลงพอดีบ่เต็มหรือสิไปส่ำใดมาเบิ่งกันพี่น้อง ข้อยก็บินสูงโพดเนาะข้อยก็บินโดรนสูงสูงเดะ ก็หัดบินใหม่คือว่านั่นล่ะมันยังมันบ่จักบ่จักมุมกล้องว่าสิเอาส่ำใดพอดีพอดีนะ มันก็บินสูงเกินไป เลยเลยภาพเลยบ่สวย คันบินต่ำแล้วภาพมันสั่นแหมพี่น้องอยู่บรรยากาศชั้นบรรยากาศชั้นเครื่องๆลมมันแรงเดะ มันเป็นหน้าหนาวลมมันแรงนะ ถ้าลองไปบินสูงสูงมันมันนิ่งกว่ากันนะ เห็นบ่ คันเราต่ำลงมาคันเราขยายกล้องมันเป็นจั่งซี้ล่ะมันเป็นภาพมัวมัวภาพแปลกแปลกจั่งซี้ล่ะ นี่คือการนี่คือการบินต่ำนี่ต่ำลงมานี่ บ่ต่ำขยายกล้อง ถอยถอยลูกพี่ถอยถอย หนวกหูเสียงรถเข้ามานั่งพากย์ทางในดอก มาให้เสียงภาษาไทยโดยทางในดอก อืมแต่ละ กล้องโดรนก็ได้เงือกหน้าเงือกหลังอยู่ ยังกลับรถบ่ได้เดะร่องรถตัดอ้อยนี่เวลาจะกลับรถนี่ต้องแทงร่องซะก่อนเดะอันนี้เพิ่นแทงเพิ่นแทงไปสองร่องสามร่องพู้นบัดนี้ แทงไปเลยแทงไปเลยสามสองร่อง ทีเดียว เบิ่งเบิ่งโดรนเขาแหน่โดรนเขาสู้ลมเบิ่งสู้ลมอยู่ ขนาดว่าเอาตัวเอาตัวราคาสูงมาเล่นแล้วเดะนี่ขนาดคันตัวราคาต่ำต่ำคือสิสู้ลมบ่ดีปานใดวะ เพราะลมมันแรงเดะปีนี้ลมแรง แล้วก็ เห็นใจชาวไร่อ้อย ทางทางอุดรนะที่ได้ยินข่าวว่าเขาจะปิดโรงงานจักจะไปขายไสบ่สิบ่แล่นไกลกว่าเก่าติบัดนี้ เขาบ่ให้เผาอ้อยเจ้าก็หมู่เจ้าก็เผาไปขายเนาะรณรงค์ไม่ให้เผาอ้อยเด้บ่ให้เผา เอ่อบัดนี้เขาเลยก็เลย เป็นมาตรการรุนแรงเด้ คือคุณบอกไม่ฟังเลยคุณก็เลยต้องปิดโรงงานบ่ เพราะโรงงานเป็นผู้ผิดเด้ ผิดจั่งใดติ หมู่เจ้า ว่าเขาเผาว่าเขาบ่ให้เผาหมู่เจ้าก็ซื้อ ซื้อแล้วเพื่อกดราคาเขานะจากตันละพันสามพันสี่ก็เหลือเก้าร้อยนะ ชาวไร่บัดนี้ก็มันบ่บางบางไร่นะมันเอารถตัดเขาบ่ได้นะพี่น้องเอารถแบบว่าใช้ใช้รถตัดบ่ได้เพราะว่าพื้นที่มันหล่มมันหยังจั่งซี้นะ คันรถมันหล่มมันหยังนี่รถตัดอ้อยเขาบ่ได้เดะ มันต้องใช้แรงงานคนแรงงานคนบัดนี้ก็คันคือตัดอ้อยสดนี่ ราคามันก็แพงบ่ล่ะต่อมัดต่อหยังคันตัดอ้อยคันตัดอ้อยเผาก็อีกราคาหนึ่งตัดอ้อยสดก็อีกราคาหนึ่งเดะ คันอ้อยสดนี่คัน ไปสางใบหรือว่าไป ไปตีใบให้เขาเจ้าน่ะไปตีใบออกเขาเจ้าแล้วไปตัดก็ประมาณมัดละแม่นบ่ล่ะเป็นมัดเป็นกองแต่ว่าอ้อยเผานี่ตัดเป็นกองไปหยังก็ตัดง่าย ไปฮอดแต่ บัดนี้ปัญหามันก็คือโรงงานยังรับซื้อเหมือนเดิมแม่นบ่รับซื้อชาวไร่ก็เผาตั่วแม่นบ่ซั้นน่ะ เผาแล้วบัดนี้มันว่าเขาว่าเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ เรา สองจุดห้า มันเฉพาะเฉพาะทางพู้นว่าพอปิดโรงเดียวสงสัยสิเป็นเชือดไก่ให้ลิงดูเบิ่งทรง การเมืองมันเป็นเป็นอิหยังก็เป็น เกมการเมืองของเขาล่ะบ่รู้ว่า สิตัดแข้งตัดขากันแนวใดนะบ่ต้องว่าฮอดพู้นดอกเอากล้องก็คือฮอดไปแต่ฮอดคือฮอดปลายไม้พู้น รถรถเกี่ยวรถตัดอ้อยไปไสล่ะ รถตัดอ้อยข้อยเสีย โดรนก็ค้างบัดนี้ ภาพก็ค้างหมดเลยเอา เอาเอาเห็นแล้วมันมาแล้วบินสูงโพด เบิ่งบาดตอนมาที่เนี่ยฮอด ฮอดพอดี ก็สิไปสุดพู้นจั่งกลับคืนมาก็สองร่องพอดีว่ะจั่งสิเต็มแม่นบ่ว่าหั้นเพิ่นจอดอยู่นี่ล่ะนี่ในช่วงช่วงนี้ล่ะที่ที่ตัดใส่รถคีบนะเอาใส่รถกระเช้านะ อ้าวโดรนก็ได้ บ่ใช่โดรนเบิดแบตบ่โดรนสิบินกลับแล้วแบตเบิดแล้ว แบตเตอรี่หมดพอดี ก็สิลงจอด ก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับการบินมุมสูงของโดรนนะแบตเบิด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ